ช่วยกันทำ
มีส่วนร่วมเข้ามามากขึ้น
ครับ ข้อสองเนี่ยนะฮะ วินัยนี่คือความรักคุณนะ
ใช่
ถ้า
ขณะนี้เวลา สิบสามนาฬิกาเทียบเวลาโดยบริษัทจอวินิจจำกัดตัวแทนจำหน่ายรถยนต์มิตซูบิชิประจำจังหวัดสงขลาจอวินิจเข้าใจรถเข้าใจคุณสาขาควนลัง ศูนย์ เจ็ด สี่ ห้า ห้า สอง สอง หก แปด เก้า สาขาเพชรเกษม ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม สี่ สี่ เก้า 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 ร่วมกับ เอ็ม คอท Radio Network เก้าสิบหกจุดห้า อสมทสงขลาเสนอข่าวจากสำนักข่าวไทย
สถานีวิทยุอสมทเครือข่ายทั่วประเทศ เสนอข่าวจากสำนักข่าวไทยโดยดาราการทองลิ่ม พระวัดพระธรรมกาย สิบสาม รูปเดินทางเข้ารับทราบข้อกล่าวหาที่สำนักงานอัยการธัญบุรี ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่สำนักงานอัยการจังหวัดธัญบุรี อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี หลังจาก ดี เอส ไอ แจ้งข้อกล่าวหาต่อพระสงฆ์วัดพระธรรมกาย สิบสี่ รูป ที่ขัดคำสั่งไม่มารายงานตัวต่อเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ ล่าสุดวันนี้พระทั้ง สิบสาม รูปได้เดินทางมารับทราบข้อกล่าวหาตามที่พนักงานสอบสวนได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาเอาไว้ คงเหลือเพียงพระธรรมชโย อดีตเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายที่ไม่มารับทราบข้อกล่าวหา โดยพระสงฆ์วัดพระธรรมกาย สิบสาม รูปที่เดินทางมารับทราบข้อกล่าวหาที่สำนักงานอัยการจังหวัดธัญบุรี รวมถึงพระทัตตชีโว พระมหาสมชายฐานวุตโต พระวิเทศภาวนาจารย์ และพระสนิทวงศ์วุฒิวังโส โดยมีนายปัญญาถาวรอัครนินทร์ ทนายความผู้ดูแลพระสงฆ์วัดพระธรรมกาย เดินทางมาดูแลด้านคดีความ ขณะที่มีสื่อมวลชนมารอทำข่าวจำนวนมาก พนักงานสอบสวนสน.คันนายาวค้านประกันนักร้องนำวงไทคูนมีกัญชาไว้ในครอบครอง พันตำรวจเอกสิงห์สิงห์เดช ผู้กำกับการสน.คันนายาวกล่าวว่า หลังตำรวจคอมมานโดกองปราบจับกุมนายวัชรพล หากลิ่นดี ฉายาบิ๊กพี นักร้องนำวงไทคูน พร้อมกัญชาอัดแท่งสามปอนด์ในบ้านพักย่านรามอินทรา และต้นกัญชาสิบต้นที่ปลูกไว้ที่บ้านอีกหลังย่านบางกรวยจังหวัดนนทบุรี และนำตัวส่งดำเนินคดีที่สน.คันนายาว ข้อหาผลิตและจำหน่ายยาเสพติดประเภทที่ห้ากัญชา ล่าสุดพนักงานสอบสวนสน.คันนายาว ได้คุมตัวนายวัชรพลไปขออำนาจศาลจังหวัดมีนบุรีฝากขังผลัดแรก พร้อมคัดค้านประกันตัว นอกจากนี้ยังสั่งการให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ขยายผลว่ามีบุคคลอื่นเกี่ยวข้องหรือไม่ พร้อมประสานขอข้อมูลจากคอมมานโดกองปราบปราม โดยกัญชาที่นายวัชรพลนำมาปลูกเป็นกัญชาพันธุ์พิเศษเกรดพรีเมียม นำเข้าเมล็ดพันธุ์จากต่างประเทศมาเพาะเลี้ยงในกระถางเพาะปลูก ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นกลุ่มศิลปินนักร้องหรือไฮโซ ขายเป็นปอนด์ ปอนด์ละ สองแสนห้าหมื่น บาท หรือออนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จากแนวทางการสืบสวนพบว่ามีการผลิตและขายให้กลุ่มลูกค้ามาสองปีแล้ว นายอลงกรณ์ พลบุตรระบุสปท.กำลังปรับกระบวนการทำงานให้สอดคล้องภายใต้ปยปโมเดลอัปเดตการขับเคลื่อนประเทศเพื่อให้วาระเร่งด่วนแล้วเสร็จในปีนี้ดาวีชัยคีรีรายงานค่ะ
นายอลงกรณ์ พลบุตรรองประธานสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศกล่าวถึงการทำงานของสปท.ว่าขณะนี้กำลังปรับกระบวนการทำงานให้สอดคล้องภายใต้ปยปโมเดล อัปเกรดการขับเคลื่อนประเทศพร้อมปรับการทำงานให้สอดคล้องกันโดยเฉพาะวาระเร่งด่วนที่ต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ตามกรอบเวลาที่เหลือ เก้า เดือนที่ต้องจัดลำดับการทำงานใหม่ให้สัมฤทธิ์ผลครอบคลุมเรื่องการปฏิรูปภาครัฐฐานรากประเทศคนและโครงสร้างพื้นฐานนายอลงกรณ์ยืนยันว่าการทำงานของสปท.เป็นช่วงปิดเทอร์โบและยังมีการทำงานอื่นๆเช่นการเสนอแนะให้ความเห็นต่อร่างกฎหมายลูกให้คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญส่วนการประชุมใหญ่สปท.ที่งดประชุมบ่อยครั้งก็เพื่อให้สมาชิกได้ไปทำงานในส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์จึงจะประชุมใหญ่สปท.เท่าที่จำเป็นเท่านั้นดาวิชัยคีรีสำนักข่าวไทยอสมทรายงานค่ะ
Beauty and the Beast เลื่อนฉายในมาเลเซียแม้ได้รับอนุญาตแล้ว บริษัทวอลต์ดิสนีย์เลื่อนกำหนดฉายภาพยนตร์ใหม่โฉมงามกับเจ้าชายอสูร Beauty and the Beast ในมาเลเซียไปก่อน แม้ว่ากองเซ็นเซอร์จะอนุญาตให้ฉายได้แล้วก็ตาม แต่ก็ตัดฉากที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับเกย์ออก เครือข่ายโรงภาพยนตร์รายใหญ่สองแห่งในมาเลเซียแถลงว่า Beauty and the Beast มีกำหนดฉายวันพฤหัสบดี ต้องเลื่อนออกไปโดยไม่มีกำหนด และไม่ได้ให้เหตุผลเพิ่มเติม ก่อนหน้านี้นายอับดุลฮาลิม อับดุลฮามิด ประธานคณะกรรมการพิจารณา